เอาเสีย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนี่มาชมบรรยากาศริมมูลนะคะ กับการให้อาหารปลากระชังปลานิลกระชังนะจ๊ะ
ไป
อืม โอ้ดูปลานิลสิคะทุกคนโอ้ น้องหิวมาก
ไปคนเนี้ย คนเนี้ยนะ ใช่ ว่าเคยไปได้เคยก็ฝัน
บรรยากาศริมแม่น้ำมูลนะคะ
ในการค้นฟู
อันนี้ก็คืออยู่ที่ พิกัดนะคะ ริมแม่น้ำมูลบ้านคันลึมนั่นเองนะจ๊ะ
โบแมนนี่แม่หมวน
ซึ่งก็จะมี
นี่สามหมู
กลุ่มชาวประมงนะคะ ที่เลี้ยงปลานิลกระชังนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นู่นนะคะ ไป
เสียบซะเยอะ
นู่ยาวมากนะคะ และฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นฝั่งอำเภอสิรินธรนะคะ เป็นหมู่บ้านปักบุ่งนะคะ สองฝากฝั่งนะคะ ระหว่างอำเภอพิบูลกับอำเภอสิรินธรนะคะ นี่เราก็จะมาชมนะคะ
อยากไปแล้ว
วันนี้เราพาน้องวายูมาด้วย น้องวายูสวัสดีครับหน่อย
วันเสือกยม
มายูสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> คือกันแหน่พอเอ้ยอยู่โรงเรียนน่ะกาแฟชาเย็น บาดนี้น้ำหนักแข่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตายคักๆว่าสนอก หมอนี่คือสิบ่เป็นอันอยู่ <laughs> ทีนี้จะสั่งตายายกัน เออ งดนะงดนะปัจจุบันตายเขารอแล้วปะ <laughs> มาอยู่ ทำอะไรครับ <laughs> ไปน้ำพ่อใหญ่บ่นะ <laughs>
บ้า
พ่อใหญ่จะไปใส่เบ็ด ตกปลา เดี๋ยวปากกระแตก บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากๆเลยนะตอนนี้ให้อาหารแล้วนะคะ อู้น้องตื่นตัวมาก เบิ่งเบิ่งป่าผมด้วยนะ เบิ่งป่าเบิ่งป่ามันจะกัด อยู่ดีๆเอ้ยอยู่นิ่งๆอย่าไปอย่าไปมันสิตก เบิ่งในผุดอุ้ย
เขาลงไปแล้ว
บอ
ได้
แน่แน่